ชวน หลีกภัยขึ้นรถปราศรัยช่วยผู้สมัคร สสเขตหนึ่งประจวบคีรีขันธ์หาเสียงค่ะ วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายชวน หลีกภัยประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ ผู้สมัคร สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ เดินทางมาที่โรงแรมเดอะเรด เขตเทศบาลเมืองประจวบคีรีขันธ์ ก่อนขึ้นรถแห่ปราศรัยหาเสียงให้นายมนตรีปาน้อยนนท์ อดีต สสประจวบคีรีขันธ์ ห้า สมัย ผู้สมัคร สสเขตหนึ่ง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โดยนายชวนขึ้นรถแห่ปราศรัยรอบเมืองประจวบคีรีขันธ์และเขตเทศบาลตำบลคลองวาน จากนั้นนายชวนขอยืนยันว่าไม่ขอวิจารณ์การแจกเงินโครงการประชานิยม แต่พรรคนิยมแนวทางที่สร้างความยั่งยืน ขณะนี้เชื่อว่าขณะนี้มีบางพรรคการเมืองจับมือกันล่วงหน้าเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแล้ว แต่พรรคประชาธิปัตย์จะต้องรอผลการเลือกตั้ง และจะต้องเร่งหาเสียงให้เต็มที่ เนื่องจากผลสำรวจคะแนนนิยมและการหยั่งเสียงยังไม่เป็นที่น่าพอใจ สำหรับตนเองช่วงแรกคิดว่าสมควรจะหยุดทำงานการเมือง แต่ในสถานะที่พรรคดูไม่ดีนัก ก็จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกมาช่วย แม้อายุมากแต่สุขภาพยังแข็งแรง หลังจากนี้จะเดินทางไปช่วยสสเขตของพรรคหาเสียงที่จังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และตระเวนไปทั่วประเทศ ขณะที่ระหว่างหาเสียงมีแฟนคลับจำนวนมากนำดอกกุหลาบมามอบให้นายชวน บางรายนำสลากกินแบ่งเลขชุดสามใบมามอบให้แต่นายชวนปฏิเสธที่จะรับไว้
คุณภาพของเปลี่ยนไปในแง่สรีระ
และบอกให้เจ้าของเก็บสลากไว้ หากถูกรางวัลที่หนึ่งขอให้แจ้งให้ตนทราบด้วย
ไทย จากนโยบายดื่มนมเป็นส่วนสำคัญเนี่ยสูงขึ้น ถึงขั้นประเทศเรามีวอลเลย์บอลหญิงนะฮะที่แข่งประเทศอื่นได้เพราะฉะนั้นผมว่าโครงการที่ประชาธิปัตย์ทำเนี่ยส่วนใหญ่จะยั่งยืนนะ ส่วนใหญ่จะยั่งยืนแม้กระทั่งกองทุนหมู่บ้านเราทำกขคจ นะต้องน้องๆนักข่าวรุ่นนี้ถึงจะรู้กขคจโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนทุกบาทไม่รั่วไหลเลยครับยังอยู่คนในกระทรวงยังบอกเลยว่าเอออันนี้คือโครงการเดียวที่เป็นกองทุนที่ไม่รั่วไหลเลยยังยังอยู่ครบนอกนั้นก็ผมก็จะโครงการอื่นเนี่ยแทบจะไม่เหลือเพราะฉะนั้นเป้าหมายของการ พัฒนาบ้านเมืองเป้าหมายของการจัดงบประมาณเนี่ยมันต้องมองในเรื่องของการยั่งยืนด้วย ครับถ้าลงไปครั้งแรกแล้วยั่งยืนต่อไปมันก็อยู่ได้อยู่ไม่ไม่ต้องมาเพิ่มอีกอย่างเวลานี้รัฐบาลไม่ให้เงินกยศแล้วเพราะถือว่าให้มาหลายปีแล้วและเงินนั้นหมุนเวียนพอแล้วหกแสนกว่าล้านบาทขณะนี้เลยต้องรณรงค์ว่าใครที่กู้ไปแล้วมีงานทำควรจะคืนผมเห็นพรรคการเมืองบางพรรคก็มันหาเสียงว่าไม่ไม่คืนแล้วใครคืนล่ะ ใครไม่รับคนกู้ไม่คืนแล้วใครคืนคนที่ไม่กู้ต้องคืนอย่างนี้มันก็ไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้นแนวปฏิบัติเนี่ยว่าต้องคิดถึงความ อยู่รอดของบ้านเมืองนอกเหนือจากหาเสียงเพื่อให้คนชอบแล้วเนี่ยมันต้องคิดว่าแนวนโยบายหรือข้อแนะนำให้ประชาชนปฏิบัตินั้นผลดีผลร้ายเป็นอย่างไรนี่ผมยืนยันว่าเราคิดทำอะไรเนี่ยมองในเรื่องของความยั่งยืนพรรคมันที่อยู่มาได้ยาวนานถึงเจ็ดสิบเจ็ดปีทุกวันนี้ครับผมก็ดูผลการหยั่งเสียงโพลออกมาก็อยู่อันดับท้ายๆของเราอยู่ท้ายๆอยู่ หัวหน้าก็อยู่ท้ายๆ ตัวเลขที่จะได้ก็ไม่มากก็เลยต้องช่วยกัน ส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่า สมาชิกที่มีแนวโน้มว่าจะได้เป็นผู้แทน ก็ เรียกว่า ออกไปจากพรรค ออกไปจากพรรคปุ๊บปั๊บออกไปจากพรรคแบบบางคนนี่ไม่ตั้งหลักกันเลยนั้นคนใหม่ที่ออกเข้ามานี่ก็เหนื่อยผมถึงชื่นชมคนที่ในยามที่พรรคอยู่ในฐานะอย่างนี้แต่ยังมีความแน่วแน่มั่นคงอยู่เช่นคุณมนตรีในเขตนี้ของเราเนี่ยในประจวบของเราก็ชื่นชมแล้วก็ที่นี่ที่เพชรบุรีคุณอลงกรณ์เหล่านี้ผมถึงได้คุยกับหัวหน้าพรรคว่าถ้างั้นผมก็ที่จริงผมควรอาจจะหยุดนะ แต่ว่าผมเชื่อในยามที่พรรคอยู่ในฐานะที่ไม่ค่อยดีนักอย่างเนี้ย จำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องออกมาช่วยก็เลยเขาให้รถกระบะคันนี้ติดเครื่องเสียงเขาก็จะตระเวนไปทั่วประเทศเพื่อไปขอ ช่วยคนของประชาธิปัตย์และก็ช่วยเบอร์ของพรรคเบอร์ยี่สิบหกคือผมด้วยเหมือนที่คำถามว่าเนื่องจากโพลไม่ออกมาไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าหวังว่าหลังจากที่เราออกกันไปพร้อมหน้าพร้อมตากันมากแล้วเนี่ยสถานการณ์น่าจะเปลี่ยนแปลงไปได้บ้างเช่นผมออกไปเผื่อว่ามันได้เพิ่มสัก สองสามคนก็ยังพอใจแต่ไม่ได้หวัง ไม่ได้หวังเป็นแลนด์สไลด์อย่างคนอื่นนะหวังว่ามันจะได้พี่น้องประชาชนจะได้เห็นสิ่งที่เราทำมาและเป็นสิ่งที่ยั่งยืนมาทุกวันนี้สนับสนุนพรรคประชาธิปัตย์ให้ได้คะแนนมากขึ้นอย่างที่โพลออกมาครับผม